Oh, I couldn't say nothing when you told me that I am not around. I couldn't say nothing.
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวประกอบงานกันนะครับวันนี้เราจะไปตัวที่รีวิวก็คือ High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผมอ่า GM Slegger นะครับผม อ่ากล่องนี้นะครับหน้ากล่องประมาณนี้ อ่าตัวนี้นะครับเป็นจิมที่อยู่ในภาคส่วนของ อ่าตัวหนังนะครับตัว movie ล่าสุดก็คือ Mobile Suit Cucuruz Doan's Island นะครับผม อ่าอันนี้นะครับตัวหนังอ่าในฉากเนี่ยถ้าไม่นับว่าเป็นการ spoil นะครับใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ดู movie Cucuruz Doan's Island เนี่ย จิม Slegger ตัวนี้เหมือนโจ๊กแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับผมเนาะคือมันเหมือนดีนะครับแต่แบบมันก็โจ๊กเนาะเสียดายเหมือนกันนะครับที่แบบมันพังง่ายไปนิดนึงแต่นะครับก็ ในแง่ของตัวหุ่นก่อนละกัน นะครับเรามารู้จักคนขับก่อนคนขับเนี่ยก็คือ Slegger Law นะครับชื่อเขาจะอยู่ที่กล่องเลยนะครับ Slegger Law เนี่ยเขาเป็นนักบินฝีมือดีคนหนึ่งนะครับของสหพันธ์ นะครับมา ปกติเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาเป็นนักบินจริงๆก็คือคนขับ คือ สิ่งที่เขาขับส่วนใหญ่หลักๆอ่ะคือยาน Core Fighter นะครับผมเขาจะไม่ได้ขับ Mobile Suit เป็นหลักเลยนะครับถ้าใครได้ดู First Gundam เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาขับยานเป็นส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยขับ Mobile Suit แต่ในส่วนของภาค Cucuruz Doan's Island เนี่ยเขากลับต้องมาขับ Mobile Suit นะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมด้วยนะครับเป็นหัวหน้าทีมของหน่วยจิมนะครับอ่าจิมที่โผล่ในภาคนี้จะมีจิมสีปกติก็คืออย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นก็คือจิมแดงขาวนะครับกับจิมสีส้มขาวอ่าจิมจิมแดงขาวเนี่ยเดี๋ยวจะออกเป็นสินค้าปกตินะครับแต่จิมสีส้มขาวเนี่ยเป็นสินค้า P-bandai ซึ่ง อ่ามันออกหลังจิม Slegger มาอีกนะครับก็เดี๋ยวในอนาคตมันออกเดี๋ยวเราคงได้รีวิวกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับจิมตัวนี้ว่ามันเป็นยังไงทำไมแบบเป็นเครื่องอย่างนี้ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า มันคือจิมหัวหน้าฝูงนะครับหัวหน้าฝูงก็เหมือนกองร้อยอะครับก็มี อ่าในร้อยเป็นหัวหน้าทีมตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาก็เป็นหัวหน้าทีมนะครับเพียงแต่เสียดายนิดเดียวว่ามันมันพังง่ายไปนิดนึง นะครับแล้วพังแบบ พังแบบที่เรียกว่า โอ้โห เสียดายนะครับ เดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นคลิปให้ดูสักนิดนึงแล้วกัน นะครับ แต่ก็ถือว่าเสียดายนะครับผม แต่อย่างว่าครับก็นะครับ ความแปลกของสินค้า P-bandai นะครับ ก็คือออกน้อย ก็ขาย P-bandai ครับ ออกมากไปขายปกติ หุ่นสวยไปขาย P-bandai หุ่นไม่สวยให้ไปออกปกติอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นตามกฎของ P-bandai คือมึงออกฉากอ่าเขาเรียกออกฉากน้อย ออกฉากน้อยตายง่ายก็มาโผล่ P-bandai แล้วกันนะครับ แต่แน่นอนผมว่าหลายๆคนที่เก็บจิม ชอบจิม ชอบสายตัวประกอบเนี่ย ผมว่าเขาก็คงเสียดายอยากให้ออกธรรมดา ยังโชคดีนะครับว่าตัวนี้เป็น P-bandai แต่เป็น P-bandai ที่อ่าเราสามารถสั่งซื้อผ่าน P-bandai Shopee Shopee Official ได้ ทำให้ราคาที่ได้มาไม่ถึงกะรุนแรงเกินไปนะครับผมก็ถือว่าโชคดี แต่ต้องบอกก่อนว่าจิมกล่องนี้ผมได้มามันไม่ใช่ล็อตการผลิตครั้งแรก มันเป็นล็อตการผลิตครั้งที่สองละนะครับ แล้วก็เอาออกมาขาย เราเลยมีโอกาสได้กดนะครับ เพราะครั้งแรกเนี่ยผมกดไม่ได้ ตอนนั้นแบบโอ้กดยากมาก แต่อันเนี้ยกดได้มาได้มาสองกล่องนะครับ ได้มาสองกล่อง แต่ก็แบ่งปันให้คนอื่นไปเรียบร้อยแล้วกล่องหนึ่งนะครับ เหลือเอาไว้รีวิวให้เพื่อนๆดูเนี่ยกล่องเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมแกะแผงพลาสติกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าแกะไว้หมดละ เดี๋ยวเอาออกมาดูทั้งหมดเลยนะครับ โอเค อันนี้ส่วนของแผงพลาสติกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของใบประกอบนะครับ ใบประกอบอย่างที่เรารู้กันนะครับ งาน P-bandai เนี่ย อ่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีหน้าปกใบประกอบนะครับ ก็จะมาปุ๊บก็เอกลักษณ์เขาขึ้น ขึ้นเป็นหน้าแบบแผงพลาสติกเลยนะครับ แต่บางตัวก็มีนะครับ จะมีเป็นแค่บางตัว จะไม่ได้มีทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้น รูปแบบการประกอบ รูปแบบใบประกอบเลยไม่ค่อยน่าเก็บสะสมเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับใบประกอบปกติเนาะ ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ใบประกอบเนี้ยนะครับ เริ่มต้นก็จะเป็นจำนวนแผงพลาสติกก่อน เราจะเห็นว่าแผงพลาสติกจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มี เก้า แผงนะครับผม บวกสติ๊กเกอร์หนึ่งอัน แล้วก็ดีคอน้ำหนึ่งแผ่น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวแผงพลาสติกนะครับ การประกอบนะครับก็เหมือนปกติทั่วไปนะครับ เราก็จะประกอบไล่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเบสของการประกอบเนี่ยมาจากจิมตัวไหนละกัน เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวลองประกอบดูก่อนเนาะจะได้จะได้รู้แล้วก็เดี๋ยวค่อยมา ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น ตัว ตำแหน่งติดดีคอน้ำนะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งติดดีคอน้ำทั้งหมดเลยนะครับ ที่มากับจิม Slegger นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูแผงพลาสติกกันนะครับ โอเค เริ่มจากแผงแรกนะครับ เป็นแผงของ part Beam Saber นะครับ Beam Saber เป็นสีแดงปกตินะครับผม แล้วก็ตัวนี้ยังคงใช้ พี ซี นะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะผมมองว่าตัว high grade กล่องเนี้ย อ่ายังอยู่ในช่วงของคาบเกี่ยวระหว่าง ยู ซี กับ Origin นะครับ เพราะฉะนั้นแผงพลาสติกเนี่ยจะเป็นแผงพลาสติกรุ่นเดียวกับที่เป็นของภาค Origin นะครับผมเป็น พี ซี เซตนี้ นะครับอ่า พี ซี รหัส อ่า รหัส เนี่ยมันจะมีรหัสอยู่นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ จะเป็น พี ซี เซตพวกนี้นะครับ พี ซี เนี่ยต้องบอกก่อน พี ซี ก็จะบ่งบอกถึงรุ่นของ High Grade ได้ด้วยนะครับ ว่าเอ่อ High Grade รุ่นนี้ใช้ พี ซี รุ่นไหนเหมือนกัน นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแผง อี สอง อี สอง จะเป็นแผงสีแดง นะครับ จะเป็นแดงแบบติดดำด้วยนะครับ คือแดงแบบทึบๆหน่อย อ่า จะไม่ใช่แดงสว่างนะครับ เป็นแดงเข้มๆ อ่า มีสองชิ้นพลาสติกนะครับ แล้วก็ โอเค อันนี้จะเป็นแผงของส่วนโครงในนะครับ โครงในกับอาวุธซึ่งเป็นแผงสีเทานะครับ เป็นสีเทาอ่อนๆ ไม่ไม่ถึงกับ light gray แต่ก็อ่าเข้มอ่าเข้มกว่า gray นิดนึงแล้วกันนะครับผม ก็จะมีส่วนของอันนี้จะเป็นส่วนของปืน นะครับ ส่วนของปืนจะมีปืนมาน่าจะสองกระบอกหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองประกอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น backpack นะครับผม รายละเอียดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงของโครงในนะครับ แผงโครงในทั้งหมดเลย นะครับนี่ มีส่วนมือส่วนเอวนะครับ ตรงหัวไหล่ หัวเข่านะครับผม อ่าอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวต้องลองประกอบดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้แผง D นะครับ แผง D จะมีสองแผง อ่าแผง D มีสองแผงนะครับ เดี๋ยวดูแผงเดียวก่อน แผง D เนี่ยจะเป็นอ่า pattern สีหลักนะครับ ก็คือสีส่วนใหญ่ของตัวจิม ตัวจิมเนี่ย จิมตัวเนี้ยนะครับจะเป็นสีที่ออกประมาณขาวฟ้า อ่า เป็นฟ้าแบบประมาณหม่นๆ แล้วก็บวกกับขาวเข้าไปนะครับ มันจะเป็นสีประมาณนี้ อ่า มันจะค่อนข้างเป็นออกฟ้ามากกว่าสีจิมปกติ สีจิมปกติเนี่ยจะออกขาวฟ้าคำคาอ่อนกว่านี้นะครับ ออกขาวฟ้าเขียวสิจะเป็นขาวฟ้าเขียว แต่อันเนี้ยจะเป็นขาวฟ้านะครับผมอ่อนๆ อ่า ก็จะเป็นแผง นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นโทนอีกสีหนึ่งก็คือเป็น ส่วนตัดสีที่เป็นสีขาว นะครับอ่าจะมีส่วนของโล่ส่วนของอ่าบนเกาะส่วนหน้าอกนะครับผมแล้วก็บริเวณ อ่าตรงข้อต่อนะครับอ่า พวกนี้นะครับผมแล้วก็แผงสุดท้ายเป็นแผง A แผง A เนี่ยก็จะเป็น part multicolor นะครับก็จะมีแน่นอนก็คือส่วนที่เป็นสีหลักของจิมตัวนี้นะครับแล้วก็ตัดด้วยเขียวมิ้นท์นะครับแล้วก็เป็นสีเหลือง อ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็น clear part สีเขียวนะครับเป็นบริเวณแว่นอ่าส่วนตรงส่วนแว่นตาของตัวจิมนะครับตัวนี้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนของจิม นะครับแผงติดของจิมทั้งหมดทีนี้นอกจากนี้มีอะไรอีกนะครับก็ อ่า โอเคเดี๋ยวนะครับ พอดีสติกเกอร์ตกพื้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของแผ่นสติกเกอร์นะครับ อ่าที่มานะครับเป็นสติกเกอร์ฟอยล์ก็จะมีส่วนของเป้าเรดาร์นะครับแล้วก็น่าจะเป็นบริเวณ อ่าวงของข้อต่อแขนขา นะครับ อ่าอันนี้ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นแผ่น decal น้ำนะครับ รหัสหลักของจิม Slegger เป็นลักษณะเด่นเลยก็คือ number เจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมจะติดอยู่ที่หัวไหล่ อ่า ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของคำเตือน นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแผงทั้งหมดนะครับที่มากับจิม Slegger นะครับผมเดี๋ยวยังไงเราไปประกอบกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราค่อยกลับมาดูกันว่าตัวนี้มีความพิเศษยังไงนะครับแล้วความน่าสนใจอยู่ตรงไหน ไปเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยครับ
Oh, I couldn't say nothing when you told me that I am not around. I couldn't say nothing. If only I made it out of town. Oh, I couldn't say hi, hi, hi for a minute now. Your lies I can't forget about. Hi, hi, hi for a minute now.
ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Jim Slegger นะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับอันนี้ ก็คือตัวจิมนะครับที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องยอมรับก่อนเลยนะครับว่าจิมตัวนี้สำหรับผมนะอ่าผมไม่ใช่สายคนเก็บจิมนะครับก็ตอนแรกเฉยๆนะครับแต่พอเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า จิมตัวนี้เป็นจิมที่ผมรู้สึกดีนะครับผมผมว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะมาก อ่า ดูมีเอกลักษณ์แล้วก็มี detail ที่แบบอ่าเขาเรียกไงสมเป็นหุ่นแบบอ่า มันเป็นหุ่น เขาเรียกไงหุ่นเฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นหุ่นที่ออกแบบมาให้กับตัว Slegger นะครับทำให้มันเป็นหุ่นที่มีเอกลักษณ์ไม่ต่างจากอ่าพวก Zaku นะครับของของแต่ละนักบินเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละตัวพอเป็นจิมตัวนี้มันก็ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะครับเลยรู้สึกดีมากๆนะครับ ตัว base นะครับ base ของจิมตัวเนี้ย นะครับถ้าผมดูจากตอนประกอบเนี่ย base เขาก็คือตัว High Grade RX-78 Origin นะครับอ่าตัวหลักอ่าตัว base ของเกราะทั้งหมดเนี่ยจะมาจาก RX-78 เลยเราจะเห็นว่า อ่าตัวแขน นะครับแขนเนี่ยจะเหมือนกันเกือบทุกส่วนเลย นะครับแล้วก็ขา อ่าช่วงขาเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับจะต่างกันแค่ตรงส่วนหัวเข่านะครับหัวเข่าของจิม Slegger จะค่อนข้างโค้งมน นะครับผมอันนี้แล้วก็ตรงวงกลมข้อต่อไม่ว่าจะเป็นหัวเข่า นะครับแล้วก็ข้อศอกเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับเพื่อให้มันดูเด่นขึ้นเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนในส่วนของหน้าอกนิดหน่อยนะครับอ่าปรับบริเวณชิ้นสีแดงเนี่ยให้กลายเป็นแบบของจิมนะครับแล้วก็ฝากระโปรงหน้าเป็นแบบลักษณะของจิมนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นแบบส่วนประกอบเหมือนกันนะครับเปลี่ยนหัวไหล่นะครับ หัวไหล่เนี่ยจะเปลี่ยนชิ้นตรงตรงกลางนะครับเพื่อให้เป็นแบบลักษณะของจิม อ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับว่าอ่าส่วนที่มันแตกต่างกันนะครับแล้วทีนี้ส่วนที่เพิ่มเข้ามาล่ะ นะครับจิมตัวนี้จะมีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับอย่างที่ผมบอกหนึ่งมี มีส่วนที่เป็นอ่าหัวเข่าอยู่แล้วนะครับที่เป็นส่วนที่เปลี่ยนเข้ามานะครับแล้วก็ฝากระโปรงผมบอกแล้วฝากระโปรงเนี่ยก็เปลี่ยนแบบของจิมนะครับหน้าอกสีเขียวชิ้นสีแดงนะครับก็ปรับเป็นแบบของจิมนะครับหัวนะครับผมเป็นจิมแล้วก็ส่วนที่น่าสนใจและทำให้ผมรู้สึกเออมันเป็นอะไรที่มีเอกลักษณ์มากๆก็คือ ตัว backpack ของเขานะครับ backpack ทั่วไปของจิมเนี่ยมันก็คงมีแค่นี้นะครับก็คือ backpack แล้วก็ท่อ thruster สองอันนะครับแต่พออันเนี้ย โหมีท่อ thruster ถึงห้าอัน โอ้มันจะเยอะไปไหนนะครับค่อนข้างอ่าเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับสำหรับจิมตัวนี้ เลยรู้สึกเออมันมันออกแบบมาดีนะเสียอย่างเดียวแค่ในซีรีส์อะครับ จิม Slegger มันออกฉากน้อยไปนิดนึง มันตายง่ายไปหน่อยนะครับ ก็เลยรู้สึก รู้สึกไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับอ่าโล่นะครับก็จะไม่เหมือนกับของ ไอ เจ็ดแปด นะครับผมอ่าโล่เนี่ยคล้ายกันเฉยๆ แต่จะต่างกันที่ชิ้นหน้าเนี่ยนะครับ จะอันเนี้ยเปลี่ยนชิ้นมาเลยนะครับ อ่าจะเปลี่ยนชิ้นมาเลยก็คือจะเป็นชิ้นใหม่มา จะไม่เป็นดาวนะครับ แต่จะเป็นกากบาทแบบนี้นะครับผมแล้วก็อ่าส่วนสีเนี่ยจะทำแบบหั่นครึ่ง ข้างล่างจะเป็นโทนขาว ข้างบนจะเป็นโทนสีฟ้า แล้วด้านบนเนี่ยยังมาฉีกอีกนะครับ ยังมีร่องที่แบบทำให้โล่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของจิม Slegger ไปโดยปริยาย นะครับ ก็ค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากนะครับ ส่วนที่เหลือก็คล้ายกันนะครับ อาวุธก็จะมีสองอันนะครับ ส่วนอาวุธจะมีสองอันก็คือปืน ปืนของ ไอ เจ็ดแปด เนี่ยหนึ่งกระบอกนะครับ อาจจะเพราะ base มันเป็น ไอ เจ็ดแปด อ่ะ มันก็เลยมีปืน ไอ เจ็ดแปด มาด้วยนะครับ แล้วก็ ปืน ปืนกระบอกสั้นของจิม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปืนนะครับผม ส่วนมือนะครับ มือเนี่ยจะมีให้มาทั้งหมดสามคู่นะครับ อ่า แบ่งออกเป็นมือที่แบนะครับ จะมีมือ มือสามคู่ มือที่แบมือนะครับหนึ่งคู่ มือสำหรับเหนี่ยวไกปืนสองคู่ อ่าหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ <coughs> มือแบบกำหลวมเนี่ยอีกหนึ่งคู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่มากับจิม Slegger นะครับ ถือว่าอ่าค่อนข้างดีนะครับ งานตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการประกอบตรงไหนเลย เพราะอย่างที่ผมบอกอาจจะเพราะว่าหนึ่งมันเป็นของ Bandai นะครับสองด้วย base เนี่ยมันเป็น ไอ เจ็ดแปด เก่าอยู่แล้ว มันก็เลยอ่าถ้าใครที่ประกอบ ไอ เจ็ดแปด Origin น่ะเราจะพบว่าปัญหาในการประกอบมันมีน้อยอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เลยมีปัญหาในการประกอบค่อนข้างน้อย ตัวหุ่นอาจจะแบบไม่มีอุปกรณ์อะไรเยอะทำให้แบบการประกอบค่อนข้างง่ายนะครับผมอ่าแล้วก็กล่องนี้นะครับเขาให้ decal น้ำมาสำหรับตัวติดรายละเอียดนะครับผมซึ่งอันเนี้ย เดี๋ยวผมกล่าวว่าผมจะทำสีจิมก่อนนะครับทำสีจิมเพิ่ม แล้วเราค่อยมาติด decal น้ำแผ่นนี้กันนะครับ ก็เลยยังไม่ติด decal น้ำยังไม่ติดรายละเอียดอะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมานั่งทำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าทีนี้หลายหลายหลายคนน่าจะสนใจแล้วแหละว่าโอ้ยตัวเนี้ยมันน่าสนใจมากแต่นะครับต้องบอกก่อนว่าจิม Slegger เป็นสินค้า premium bandai นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการตอนนี้มันคงหาได้ในตอนในวันที่เราอัดคลิปเนี่ยจิม Slegger หาได้แน่นอนคือสินค้า resale นะครับ resale ของจิม Slegger จะอยู่เท่าไหร่เนี่ย ผมว่าไม่น่าเกินแปดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย เนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับ เก้าร้อย บาทอ่ะถือว่า max ละ เกินกว่านั้นเนี่ยก็แล้วแต่ละกันอ่าทั้งคนซื้อและคนขายเนาะแล้วแต่ความความพอใจละกัน แต่ในแง่ของราคาเนี่ยต้องทำใจครับ เพราะว่าถ้ามันมีให้กดใน premium bandai Official อีกเนี่ย มันก็คงแค่ ห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ ผมไม่ได้แพงมากนะครับ แค่ ห้าร้อยสามสิบ บวกค่าส่งอีก สามสิบ บาทก็ ห้าร้อยหกสิบ นะครับ แต่แน่นอนว่าถ้ากดไม่ได้เนี่ย ผมว่าถ้าใครชอบจิม และใครที่กำลังอยากเก็บสาย ผมถือว่าเป็นสายนะ Cucuruz Doan's Island นะครับ ผมว่ามันน่าโอเคเลยนะครับ เพราะสายเนี้ยจะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็ตัวมันจะมีตัว Gundam แล้วกันตัว Gundam RX-78 นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเก็บกล่องที่เป็น box art ของโรงหนัง Cucuruz Doan's Island หรือเราจะเก็บกล่อง RX-78 Origin ธรรมดา ก็ถือว่าเราได้ RX-78 มานะครับ กล่องต่อมาก็คือตัว Gun Cannon ที่เพิ่งรีวิวไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ เป็นสินค้าขายปกติด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีก มีจิม Slegger นะครับ และอีกสักพักนึงเนี่ย เดี๋ยวจะมีจิมสีส้มเนาะ จิมสีส้มเข้ามานะครับ ก็เป็นจิมที่มาจากภาค Cucuruz Doan's Island นะครับ แล้วเรายังมี Zaku นะครับ Zaku ของเครื่องอ่าโดอานะครับ ที่เป็น Zaku หน้ายาว อันนั้นก็เป็นกล่องหน้าโรงหนังนะครับ แล้วก็อ่า Zaku ของ Surface Team นะครับ ก็จะมี ห้า เครื่อง เบ็ดเสร็จเนี่ยในภาคของอ่า Cucuruz Doan's Island เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สิบ กว่ากล่องนะครับ และปลายปลายปีมันน่าจะมีจิมปกตินะครับ จิมเครื่องสีแดง ซึ่งอ่ามันจะมีอาวุธมาครบเลย ไม่ว่าจะเป็น rocket ไม่ว่าจะเป็นแบบบาซูก้าที่ติดหัวไหล่ อันนั้นก็น่าสนใจนะครับ รอดูว่ามันจะอ่ามันเป็นสินค้าปกติ แล้วก็ราคาจะเท่าไหร่ละกันนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของข้อมูลที่เรามาคุยกันวันนี้สำหรับตัว High Grade Gem Slegger นะครับผมอ่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดถูกใจคลิปเรานะครับผมอ่าอย่าลืมกดติดตามช่องเรานะครับอาชอบคลิปนี้อยากให้หลายๆอ่าอยากให้เพื่อนๆคนไหนที่อ่าจะไปป้ายยาจิม Slegger ก็กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับผมจะได้แบบอ่าป้ายยากันนะครับผมโอเค ข้อมูลเพิ่มเติมไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ